สวัสดีครับโค้ก มาหาแล้ว มีแต่กล้วยป่าต้นกล้วยป่านะ ต้นกล้วยบ้านไม่มีแล้วไม่รู้จะไปเอาที่ไหนมาให้ กินอะไรได้ก็กินไป อร่อยไหม หายไวๆล่ะ ดูท่านอนกินครับ สบายมาก บรรยากาศฝนตกเมื่อวานนะครับ ที่นอนเจ้าหน้าที่เปียกหมดครับทั้งเปลทั้ง ผ้าห่ม เย็นนี้ไหม เมื่อวานฝนตกเย็นนี้ไหมโคก